ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้นะครับ เงินฝากเงิน 600,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากดีๆส่งท้ายปี 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย งดงามนะครับ 2.5% ต่อปีจากธนาคารธกส.นะครับ ฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงนะครับ 31 ธันวาคม 2567 เท่านั้น นะครับ แต่คำนวณดอกเบี้ยเนี่ยเราจะมาคำนวณกันเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวไปคำนวณกันเลยดีกว่าครับ
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับออกแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษส่งท้ายปีนะครับด้วยแคมเปญดีดีส่งท้ายปี by ดอกเบี้ยงาม 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.5% ต่อปีนะครับฝากเพียงแค่ 3 เดือนก็รับอัตราดอกเบี้ยสูงไปได้เลยนะครับเริ่มฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้นะครับแต่การฝากหรือการซื้อแคมเปญนี้นะครับไม่ใช่ง่ายๆนะไม่ใช่ว่าไปที่ธนาคารธกส.ก็สามารถที่จะฝากแคมเปญนี้ได้มันมีเงื่อนไขนะครับเป็นแคมเปญพิเศษส่งท้ายเฉพาะในงาน Thailand Smart Money เท่านั้นนะครับโดยเงื่อนไขง่ายๆเพียงทำธุรกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ1รายการดังต่อไปนี้ 1. สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของลูกค้าธกส.ภายในบูธของธนาคารนะครับ 2. สมัครผลิตภัณฑ์เงินฝากสงเคราะห์ชีวิตธกส.ฮักนะครับ 10/5 3. สมัครผลิตภัณฑ์บัตรเดบิตแบบมีประกันภัยบัตรเดบิตบุตรน้ำทองหรือบัตรเดบิตพลอยไพฑูรย์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าแคมเปญนี้ได้โดยเงื่อนไขนะครับเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำ 100,000 บาทถึง 300,000 บาทต่อรายนะครับและต้องมีใบจองสิทธิ์ในงาน Thailand Smart Money ครั้งที่ 15 นะครับที่ BCC Hall ชั้น 5 เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ กรุงเทพ นะครับต้องมีใบจองในงานถึงจะไปฝากที่ธนาคารธกส.ได้นะครับ หรือเวลาเปิดบัญชีนะครับคุณไปจองสิทธิ์ภายในงานคุณไม่จำเป็นจะต้องรีบไปเปิดบัญชีสามารถเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้ จำกัด 1 สิทธิ์ 1 คนตลอดทั้งงานเท่านั้นนะครับเพราะนั้นใครสนใจนะครับลองดูนะโดยสิทธิ์เนี่ยนะครับวันหนึ่งจะแจกทั้งหมด100สิทธิ์ต่อวันนะครับจะมี300สิทธิ์เพราะว่างานมันจะมีแค่3วันด้วยกัน13 14 15นะครับธันวาคม 2567 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ เพราะนั้นไปได้เลยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 025550555 หรือ www.baac.or.th เท่านั้นนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากดีๆส่งท้ายปี 3 เดือนนะครับ เงินต้น 600,000 ดอกเบี้ย 2.5% จำนวนวัน 90 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 3,698 บาท 63 สตางค์รับไปเลย ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 3,698 บาท 63 สตางค์หัก 15% หัก 554 บาท 79 สตางค์เหลือ 3,143 บาท 84 สตางค์รับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 600,000 บวกดอกเบี้ย 3,143 บาท 84 สตางค์เป็น 603,143 บาท 84 สตางค์รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมี
ก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแคมเปญส่งท้ายปียังมีอะไรเด็ดๆนะครับติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับ3ทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่1นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก LINE อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ 1. หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย 1213 ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคน ดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจ จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ 2. ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ ABC นะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน 1213 นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย